ทำไมเริ่มทำช่องใหม่ๆนะครับ ถึงควรเน้นทำคลิปวิดีโอ short มากกว่าคลิปยาว วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นช่องผมเอง จะเห็นได้เลยว่าอันนี้เนี่ยก็คือวิดีโอความยาวทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ short จะเห็นได้เลยว่าผมทำคลิปวิดีโอออกมาเนี่ยไม่มีใครดูครับ อย่างมากสุดก็อาจจะมีคนดูสัก สามพัน กว่าคน อ่า บางคลิปเนี่ยคนดูแค่ แปด คน บางคลิปคนดู สองร้อย กว่าคนนะครับ จะบอกได้เลยว่ามันเป็นขาลงของยุคคลิปวิดีโอยาวๆแล้ว เพราะมันใช้เวลาในการทำนานแต่คนดูน้อย อันนี้เป็นทุกช่องนะครับ ทีนี้เนี่ยนำว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยนะครับเพิ่งมาทำคลิปวิดีโอใหม่ เพิ่งมาทำคลิปวิดีโอใหม่เนี่ยให้ทำคลิป short นะครับ ให้ทำให้ทำคลิป short นะครับ เพราะว่าคลิป short เนี่ยจะมีคนดูที่เยอะกว่านะครับทำออกมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยคือคนคนก็จะเข้ามาดู มันเป็นตามหลักอัลกอริทึม จะเห็นได้เลยว่าบางวิดีโอเนี่ยผมไม่ได้ใช้ความพยายามเลยนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยคนดูเป็นพัน คนดู ห้าร้อย คนดู เก้าร้อย คนดู เจ็ดร้อย นะครับ เห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวเนี่ยคนดูหลักพัน เฉลี่ยเนี่ยก็คือดูประมาณ เจ็ดร้อยถึงพัน นะครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ทุกช่องนะ ช่องไหนที่เปิดใหม่ๆเนี่ย ถ้าคุณทำคลิปยาวเนี่ย บางทีเนี่ยคนไม่ดูครับ กลายเป็นว่าคุณเหนื่อยฟรี <laughs> จริงๆ เหนื่อยฟรีจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคที่หลายช่องไม่บอกคุณนะครับ และจะมีคอมเอ่อจะมีดราม่าคอนเทนต์ของหลายๆ ช่องว่าการทำคลิปยาวเนี่ยดีกว่าคลิป short อันนี้ไม่จริงครับ เพราะคลิป short เนี่ยคุณทำแล้วเนี่ยโอกาสที่ช่องอื่นจะเจอคลิปของคุณเนี่ยเยอะกว่า เพราะต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยคนมีเวลาน้อยลงเขาถึงนิยมฮิต TikTok หรือนิยมฮิต Facebook Reel นะครับ อยากเติบโตแบบง่ายๆ ไม่ต้องซื้อ ad เลยทำคลิป short